ครับ เข้ามาอีกแปลงหนึ่งนะครับ ของคุณประสานคุณประสานแปลงนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ ทุ่งขนานครับ
ทุ่งขนานกับอีกแปลงเมื่อกี้ห่างกันนิดนึงแปลงนี้ทั้งหมดทั้งหมดต้นลำไยนี่ใหญ่กว่า
ครับผมนิดนึง ใหญ่กว่า
ลำไยไอ้แปลงนี้อายุเท่าไหร่
แปลงนี้รู้สึกประมาณสิบสิบสองปี
สิบสองปี พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเท่าไหร่
ตรงนี้มันมันคำนวณไม่ได้มันเป็นจำนวนต้นอาจารย์อยู่ที่ประมาณร้อยยี่สิบต้น
ทั้งหมดมีกี่ต้น ร้อยยี่สิบต้นอันนี้คุณประสานแต่งกิ่งเองอะไรเองหมด
แต่งเองเลยครับอาจารย์สูตรอาจารย์เลย
อันนี้ตามสูตรของผมเลยสังเกตดูเนี่ยแสงจะส่องลงถึงโคนได้
ครับครับ
แล้วการออกดอกตอนนี้อันนี้หลังจากราดสารไปตอนนี้อายุเท่าไหร่
ห้าสิบสองวันครับ
ห้าสิบสองวันออกพี่แจ๋เห็นช่อแล้วเป็นยังไงครับ
<laughs> ก็สมบูรณ์สมบูรณ์อ่า
ห้าสิบสองวัน
ใบเบยดูขนาดนี้
ใบดี ค่ะใบใหญ่ดี
ใหญ่ นะฮะช่อดอก
ไม่บิดการตกค้างของสารน้อยค่ะ
ดี สวย
แล้วก็
ทุกต้นแบบนี้หมด มองไปรอบไหนก็ลักษณะ
ครับผม
ติดช่อห้าสิบสองวัน ก็ อีกประมาณสักห้าวันควรยืดช่อ
อืม
นะฮะคุณต้องใช้จิ๊บเนี่ยยืดเพื่อให้ลูกมันรีนะครับแล้วพวงพอ
อืม
ติดลูกแล้วค่ะอาจารย์
ลูกรีติดลูกแล้วติดลูกแล้ว
อ่า
อืม
อันนี้ดูแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอีกประมาณไม่เกินอาทิตย์นึงนะโดยส่วนใหญ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ติดลูกต้องยืดเลย นะเพราะว่าช่วงการยืดจะมีอยู่ช่วงนี้
อืม
นะครับ
จิบจิบเบอร์ลาลินเนี่ยนะอาจารย์
อ่าแปลงนี้ก็คือใช้สูตรระบบโปรพัททั้งหมด
ทั้งหมดเลยครับ
อ่า ก็เห็นแบบนี้ทำมาทั้งสองแปลงออกแบบนี้พอใจไหม
พอใจมากอาจารย์
นะฮะอยากแนะนำให้คนอื่นใช้ไหม
อยากอยู่ <laughs> ถ้าเขาสนใจก็ก็จะจะจะแนะนำอยู่อาจารย์ครับ
<laughs> อ่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราจะคอยเข้ามาติดตามนะครับว่าแปลงเนี้ยเป็นยังไงนะครับแล้วเราจะมาดูว่าการติดลูกการขยายลูก อย่างนี้ มั่นใจในระบบโปรพัทเนาะของพี่จ๋าแนะนำใครลำไยก็สุดยอดหมดนะ
อืม
ค่ะ <laughs> อยู่ที่อาวุธเราดีค่ะคือ
<laughs>
เออ
ผลิตภัณฑ์เราดีช่วยได้ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ช่วยได้เยอะเลยล่ะครับพี่แจ๋ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
ค่ะ
ก็เราจะคอยเข้ามาติดตามนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ยังอยากจะบอกว่าทำสงครามมันต้องมีอาวุธดีนะ
ยืดไหมครับช่อไปได้ไกลนะ
<laughs> อ่า
ขึ้นงานเลย เอามันยืดไปเรื่อย
ค่ะคุณประสาน